พี่อยากได้นะติดเงินเนอะ ไอ้ติดติดเงินเนอะตัวท็อปสามพันกว่าถ้าพี่มันยังไม่ได้ใส่พี่พี่ลองกดท็อปมันดูท็อปมันมีอยู่แค่นั้น โอ้หนักหนักกว่าอีคิดเยอะ ตัวนี้มันรุ่นคน ก็ไม่ทนนะ
น่าจะดึก
เอสิกกูใส่สองเดือนพัง
พี่ซัน
อันนี้ก็ใส่สองเดือนอันนั้นก็ใส่
พี่ซันขอชิปเลย พี่ซันพี่พัด
แล้ว
อะไรคะ
ที่เป็นมือ
ว่าแล้ว
วิ่งเล่น
อะไร
เป็นมือวิ่งเล่น
แหมเดินคุยไปทั่วสนามเลยก็ว่ารู้ว่าขายประกัน ไม่ได้ขายของเขาก็บอกว่าจะซื้อหรือเปล่าไม่รู้เลย
ครบอะไรล่ะ
แอบบอก อ้อมใช่ไหมเนี่ย
อะไรอ่ะ
รองเท้าไม่ดำว่ะ
อะไรฮะ ศึกษาไม่ค่อยเก่งนะ ครับผม
ได้อะไรพี่พี่ผมว่าเครื่องเดิมพี่ได้อะไรใส่
ได้เป็นประจำเลย
พี่ว่าผมไม่ได้ด้วย
มีมีตังค์เปล่ามีตังค์เปล่า
กลัวนี่ก็ไปตีว่ะ
ก็พอมี
ตังค์ให้เอาตังค์ให้น้องๆหน่อยเลย
ไม่ชัดเจน
ปกติผมใช้ member เขาอยู่แล้วครับ
ตังค์แล้วเสียเขานะฮะ
ปกติผมไปที่ไหนใช้เขาตลอดเลยครับ
หัวหน้าผมเหรอ
บอกเข้าไปว่าชื่อพัดครับ มีทุกร้านเลยครับ
เราต้องติดติดพัด พัดใช่ไหม
ฮะ ต้องบอกต้องมาบอก
ตอนนี้ชื่อน้องเชษฐ์
แบงค์กับซีดแบงค์กับซีด
ชื่อน้องเชษฐ์
นี่ก็เป็นอะไรฮะ
น้องปอนเหรอ
บอล บอลบอล มอบชื่อกันไปแล้วแกขึ้นชื่อแล้ว
อ้าวผมต้องใช้ชื่ออะไรต่อ
นี่เขาขอชื่อไปอ่ะ
ตามที่เห็นนะ
เขาให้เขียนชื่อเขียนไปใส่บ้านที่อยู่
อ่าที่อยู่ถ้าขอที่อยู่ไปผมไม่มีที่อยู่แล้วผมกลับบ้านไม่ถูกเลยนะ
เออที่อยู่ หมดแล้วต้องรับเลี้ยงนะต้องรับเลี้ยงนะ
ต้องอยู่ที่อื่นแล้วนะถ้าขอที่อยู่อ่ะ
พี่พี่พี่ค่ะ
ไม่ได้ลบ
อ่ะ เดี๋ยวลง เป็นไงครับ
รู้ดัง
ก็ entertain
เล่นได้ไหม
เออกู
วันนี้คนมันเยอะไง
ตอนแรกกูกูรู้แล้วไอ้เหี้ยที่ผ่านมาแบบนี้แน่ กูไม่ได้ร้อยรอบ บ้านไม่ถึงรอบหรอก
อ๋อ
เอาไว้ตลอด
ต้องบอกบอกได้ บอกได้ด้วย บอกครึ่งได้ครึ่งโอเค
อาจจะลง
ทันหมด
ก็มันใหม่
เป็นทุกโลกเลย
แล้วพอมันยืดแล้วไอ้เหี้ยหลุดที่ไหนอ่ะ
เอากังวลเอากังวล
เออความจริงมันหลวมไม่เอาออก
รู้สึกอะไร
ไม่ไหว
ต้อง request
ใช่ต้องรอใต้ใช่ป่ะใช่ เอาออกดิ เอาให้หมดเลย ลองดิ เยอะจังอ่ะ ร้อยร้อยจากร้อยจาก เออกูไม่ชอบเลย
จะเก่ง
ไปนะ
เข้าออกเข้า
พี่พัด อย่ายืนไกล
ไปยัง อ่ะเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์นะครับ
ได้ค่ะ ปานปาน สนามสนามกลาง พี่ปาน
ดีดีดี อันนี้บวก สัตว์ของแล้วมีของใหม่ไอ้เหี้ย แทงแทงแทง อ๋อนี่กูแทงไม่แล้ว
พี่เชษเขาไม่ให้ใช้อันนี้เขาให้ใช้แบบ
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าเขา
ของของ ของมีดีกันอยู่แล้วแล้วเราจะไปใช้ ใช่ เล่น
บอกตั้งแต่วันนั้นแล้วแบบ
พี่ไปเบอร์แปดโดน
ก่อนที่เรา
คู่ใครอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กัน ไปเบอร์แปด ปิดไฟเลย
ถ้าเป็นพี่ใหม่มา
เบอร์แปดเบอร์แปด ได้แล้วค่ะ เขาไม่ให้ใช้ ปัญหาแต่ว่าหนูไปแก้ไว้ใช้
กูว่ารู้สึกได้รู้สึกว่าเอ็นมันบางมากมันไม่ใช่บางมันเป็นขุยอะ
พี่โอพี่โอ
เท้ากูเรียวขึ้นมาทันที